ตอนนั้นพี่จัดมัน 38โล
ใจอยู่ก็
ใช่สองอันนะครับ
อ่ะ
แล้วก็ใครอ่ะไอ้แดงนี้
ไอ้เลศศิลาไอ้สอนคม คือค่ายมวยจ็อกกี้ยิมแก่นนรสิงห์สมัยก่อนผมดูแลหมด
อ่า
ไอ้เลศศิลาเนี่ย
พวกยุคพวกนี้มึงดูแลหมด
ใช่
พวกรุ่นในแสนชัยเลิศศิลาศิลปะไทยโรเบิร์ตโรเล็ก
ใช่ ก็ ใช่เราก็ไป train ไปควบคุมการฝึกซ้อม
อ่า
หมายถึงว่าเฮ้ยมึงชนะมึงไป50,000สมัยก่อนผมมีอาชีพคนเดียว
อ่า แล้วมึงเอาตังค์ไหนไปอัดฉีดมันอ่ะ
เอาตอนนั้นผมมวยครับผมได้เหรียญทองโอลิมปิก
มันโอลิมปิกไงมึงมา
อ๋อเหรียญทองอ่าเออใช่
โอ้โห
ใหม่ๆ
เรา
คิดว่า
ด้วย
เป็นรุ่นพี่
เออ
เป็นรุ่นพี่เวลาผม
เออเออ เวลามึงต่อยกูก็ให้อัดฉีดมึงไว้
ใช่เอามึงเขามวยอย่างนี้นะ
อืม
สมัยก่อนไอ้จ้าบมันดิ้นเยอะ
เออเออไอ้จ้าบมันยุกยุกยิก
ไอ้เลสลามันจะจิ๊กจ๊กเนี่ย
มันชอบดึงตัวเงี้ยกู
ก็ ผม
ชอบเอวน่ะ
แมตช์ที่ต่อยอนุวัฒน์เนี่ยผมไม่แก้มือผมไป train เอง
อ่า
ผมไป train เองนิ่งๆ
เป็นไง
พอนิ่งๆเสร็จปุ๊บเตะรอบเป้าเลย
ไอ้ครั้งแรกโดนน็อกป่ะ
โดนน็อกมันนิ่งเยอะๆใช่
ครั้งแรกมันโดนน็อกอยู่ต่อยกับอนุวัฒน์
ผมเลยบอกมันนิ่งพอสามยกพอตัวเองหมดมาเนี่ยก็
ดึงไม่ออกแล้ว
ดึงไม่ออก
อืม
แต่มึงลองไอ้ปลาไหลใส่เคสมึงลองนิ่ง
อ่า
สักสามยกดิเออลองนิ่ง
อ่า
ดึงแล้วนิ่งๆเลย
ไอ้นี่ผมก็เอามาทำใหม่ไอ้อัตชัยแฟร์แท็กนะ อัตชัยอ่ะอัตชัยนอสิงห์พึ่ง
อาจจะใช้เอ้ยไอ้ผู้เตรียมมวยเทวดาเลยอะ
อ๋อไอ้นี่ของพี่ปื๊ดนะ
อ๋อใช่
ไม่ใช่
เออ
ผมเอามาทำใหม่เพราะ
ไอ้คนโดนเตะหักป่ะ
อืม
ว่า
อ๋อสำราญชัยอะนะ
อะไร ใช่
เออ
พอรานชัยอ่ะมัน
เนี่ย
อ่า
เลิกไปแล้วมันตัดอ้อยอยู่ตัดอ้อยอยู่สุรินทร์นู่นน่ะ
เออไอ้พวกนี้มันก็รุ่นในแสนชัยเนี่ยนะ
ใช่ไอ้เสียเตียนเพื่อนกันก็ไปตัดอ้อยอยู่สมัยก่อนเนี่ยต่อยปุ๊บลดน้ำหนักไม่ได้หนีลดน้ำหนักไม่ได้หนี
อ่า อ่าอ่าอ่า
มาอยู่ผมนี่ผมมาปั้นใหม่ฮะชนะห้าไฟต์ติดห้าไฟต์ติดแล้วก็ไปเตะไอ้อนุวัฒน์ขาดลอย
ใช่ตัวหักป่ะ
ไม่ใช่ดิ
ไอ้ตัวเนี้ยหักป่ะ
ไม่ใช่ไอ้ขาหักในตีเล็ก
เออตีเออ
ใช่อาจจะใช้แพ้แท็ก
ไอ้อัตชัย
เออใช่
อาจจะ
อัต
ไป
ใช้เนี่ย
ชัยปอสำราญชัยเก่า
ใช่สายเทวดาผมก็เอามาปั้น
อ่า
ตาย
ใหม่
อ่า
เทวดา
แล้วก็พอผมปั้นดังแล้ว หัวหน้าเขาก็ไปขายแฟร์แท็ก
อ๋อ
ถูก
เฮ้ย
ก็แล้วแต่เขา
มันมวยของพี่ปื๊ดแม่ปออัตชัย
ถูกเลย
ก็ตอนแรกก็เอาแล้วแต่บ้านเลยไง
อ่า
แล้วแต่บ้านเลยเราก็เอาโอเคเด็กมันตัดอ้อยอยู่
อ่าอ่า พอทำเริ่มดังก็พี่ปื๊ดก็เอาไปขาย
ยกให้ขายแฟร์แท็ก
แฟร์แท็ก
ก็นโยบายเหมือนกูอะถ้ากูทำมวยดังกูขายแน่
ก็แล้วแต่เขาสิของเขา เราก็เรา คือเราทำมวยเหมือนกับเราช่วยเด็กด้วยเราไม่ได้
สู้ไม่ไหว
เออ
อะไรพี่
สู้หน้าเสือไม่ไหว
ก็ทำมวยเหมือนช่วยเด็กมัน
เออ
มอสตรงนี้ป่ะ
นั่นแหละ
ช่วยเด็กช่วยให้
เออช่วย
ไฟแดงสุดท้าย
มีอนาคตที่ดี
ใช่
มอส ไฟแดงสุดท้ายป่ะเนี่ย
แล้วกูมีโครงการจะแน่
ไฟแดงสุดท้ายตรงไหนนี่ป่ะ
อันนี้ป่ะ
ตรงหลังใบนี้อ่ะหลังใบนี้อ่ะ
หลังไปรษณีย์
อันนี้มัน
เออเนี่ยหลังใบนี้มั้ง
ใช่ป่ะขนส่ง
ซ้ายมือไปรษณีย์
แม่นป่ะ
เออหลังใบนี้อ่ะเข้าไปเลยข้างๆเข้าไปเลย
เนี่ย ไฟแดงสุดท้าย
เขาบอกว่า
ตอนนี้ มาอยู่ที
ชุมแพ
ชุมแพ
อืม
กำลังจะไปคุยกับพี่จิตติ ใกล้ถึงแล้วครับ
กิตติ
จิตติเมืองขอนแก่นสามล้อเงินล้านไอ้สามล้อเงินล้าน
สามล้อเงินล้าน
ว่า
ใช่
ตอนเด็กได้ยินชื่อเลยเนี่ย
เฮ้ย
ได้ยินไหม
ลองถามมาดูเรื่องไปนี้ป่าวะ
ได้ยินผมจะรู้ฉายานักมวยหมดไง
กาชาติ
จ็อกกี้เนี่ยพวก
จ็อกกี้สิทธิ์กันภัย ขุนเข่าพลังม้า
ก็มาลงมา
อืม
เพราะว่าก่อน
สำรองเงินล้านนี่สำรองจิต
จะชกเขากินม้าทีละ5 เม็ด
เข้าไปลึกเปล่าเข้าไปลึกไหม
อ๋อฉายาของคุณข่าวพลังม้า
ไปเลิกไปใกล้ๆเลยเขาบอก
ไม่ใช่
เข้าไปถาม
ฉายาขุนเข่าพลังม้าคีบได้ตีทั้งยกนะครับ
เจอใครไปถามได้เลย
อ๋อถามใช่ป่ะพี่ต้อย
ไม่ได้มา
เออ
พี่พูดเล่น
ครับครับ
พี่ก็ไม่ตบผมเมื่อกี้
ไม่มาถาม
โอ้ไม่ตบมึงแล้วมึงจะเป็นสส <laughs> ไม่ตบมึงเดี๋ยวคงเป็นสสมึงก็รอคืน
พอบอกจ็อกกี้สิทธิ์กันภัย
รอหนักเลย
เออ
ขุนเข่าพลังม้า
อ่า
ก่อนจะชกกินม้า5 เม็ดพี่ก็พูด
ตอนนี้ได้อยู่ตบเพี้ย
อ๋อนี่เหรอ
กลัว
มันไม่จัดได้ดี
เขาบอกว่าอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์เลยอ่ะ
เนี่ยเลยเนี่ยลงมาถาม
โทรดิโทรดิ
ไปรษณีย์อยู่ตรงไหน
มีเบอร์ป่ะไม่มีเบอร์จะได้ถาม
ไอ้ต้อยโทรหาแกได้
ลองโทรคุยเลย
มีเบอร์ป่ะ
นี่
มาดิ
ถ้ามีเบอร์
พี่ต้อย
อยู่ครับครับเดียว
พี่ต้อยโทรดิเอ้พี่
มาก
จับมาจับ
คุยเลยอะไรเนี่ย
นี่ต้นตำรับจ็อกกี้ยิมเลยนะเนี่ย
ที่เนี่ยเหรอ
ใครจิตติใครอยู่ด้วยเหรอ
นี่ จ็อกกี้ยิมผมเห็นรูปอยู่ผมรู้
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่จิตติ
ผมอยู่นี่แล้ว
ตอนเนี้ยผมเข้ามาในชุมแพแล้วแต่บ้านพี่อยู่แถวไหนอะตรงไหน
หลังไอ้นี่เลยชุมแพหลังตีแล้ว
หน้าไปรษณีย์นะ ไปทิ้งขับไปหาไปรษณีย์ถามใครก็ได้ไปรษณีย์อยู่ตรงไหน
กลับรถ
โอเคครับเดี๋ยวผมเดี๋ยว 5 นาทีถึง
เลี้ยวซ้าย ไม่เราเลี้ยวซ้ายตรงไอ้
อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์เหรอคะ
ตรงข้ามไปรษณีย์
ตรงข้ามไปนี่
กลับรถ
ตรงข้ามเลยด้านหลังฟังดีๆ
หน้าไปรษณีย์เลยโอเคครับพี่
หน้าไปนี่เลย
โอเคครับ
อยู่หน้าไปนี่ เขาบอกเจอใครเพราะลากคอเขาไปบอกเลยเขารู้จักทุกคนด้วย
จิตติเมืองขอนแก่นนะครับสามโลเงินล้าน
ที่ป้ายที่บอกมันเลี้ยวไปนี่บ่มัน
ตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมไปเห็นรูปอยู่ค่ายมวยจ็อกกี้ยิม
เออพี่ไม่รู้นะว่า
เดี๋ยวรถ
จิตติเคยไปซ้อม
เมื่อกี้เราวิ่งเข้าข้างไปรษณีย์นะ
จิตติเขาอยู่กับเดวิดกุยนะ
วิ่งเข้าข้าง
ใช่ป่ะ
ไม่รู้มีก็
เกียรติสุริยา
คิด
ออก
อยู่
ว่าใช่
ไปใหม่
กิตติเมืองขอนแก่นเนี่ยผม
ไอ้เมื่อกี้เราวิ่งข้ามไปรษณีย์มาเปล่าวะ
ตัวเตี้ยๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นปิติ
อันนั้นปิติไม่รู้ไปถาม
ปีติเจ้าตัวเตี้ยปีติตายแล้วเพิ่งตายแล้ว
ปิติเนี่ย ตายไปแล้วปิติเมืองขอนแก่นเตี้ยๆนะ
อันนี้สามล้อเงินล้าน
เออนี่จิตติ
นี่จิตติสามร้อยเงินล้าน
อ๋อ
ปิตินั่นต่อกู
เคยต่อยพี่ต้อยเลยเหรอ
ทำกูโดนไล่
ต่อย
พี่ต้อยโดนไล่เลยเหรอ
ไม่ไล่ได้ไงก็ทำล้มกัน
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
ใครคนทำมึงบอกเลย
ไม่ใช่ กูเขาเรียกทดแทนบุญคุณหัวหน้า
เนี่ยไปเนี่ยไปสนีเนี่ย
อ๋อ
คณะ
ทดแทนบุญคุณ
อ๋อนี่เหรอ นี่ที่จะไปหาเนี่ยทำให้พี่ต้อยโดนไล่เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้อีกคนอันปิติ
อ๋อเหรอ
อันนั้นอันตัวเตี้ย
อาทิตย์เตี้ย
ปิติเตี้ยๆใช่ไหม
เตี้ยปิติเมืองขอนแก่น
ปิติ ก็ที่ เอาหลุดไว้ผมมาแล้ว
ไม่จิตติอ๋อจิตติ
ฮัลโหลพี่
อ๋อแสดงว่า
ครับ
อ๋อขนาดเพราะนี่เมื่อกี้เราคุยก็สามารถไปเรียบร้อยแล้ว
ลงไปถามคนชุมแพค่ะ อยู่ไสล่ะพี่ทีมเพิ่นว่า
เลี้ยวขวา
ฮอดแล้วเต
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอย่าถึงถนนใหญ่
อ๋อ
มันต้องเลยไฟแดงไป
ฮัลโหลพี่
อืม
ครับ พี่ก็คุยกับหมูแล้วพี่